สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันค่ะใน topic ที่ว่านะคะ รักของเราจบจริงหรือไม่นะคะ กติกานะคะมีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 เป็นนกฮูกเล่นฟลุตนะคะ กองที่ 2 เป็นนกฮูกเล่นดับเบิลเบสค่ะ กองที่ 3 เป็นน้องนกฮูกเล่นไวโอลินนะคะ ตั้งสมาธินิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายกันนะคะ วันนี้พี่ตาลจะใช้ในส่วนของ The Romance Angel Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ทารอตนะคะ เพื่อการทำนายครั้งนี้ค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ลูกตาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าไพ่กันนะคะว่ารักของเรายังแบบ รักของเราจบจริงไหมนะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะ Make the effort นะคะ Great love is worth taking the step your guide to talk to take นะคะ แต่มองว่าความรักของคุณนะคะ มันมีความเป็นความรักที่ดี และมีคุณค่าในการที่จะ make effort เนาะคือพยายามต่อไปนะคะ แต่มองว่าความรักของคุณเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ใบที่2เลือกอ่านว่าเป็น ไพ่ใบที่2นะคะ ก็คือ True Love นะคะ This is romantic of lifetime นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็น Finance and Career นะคะ Finance issue are a factor in your love life right now นะคะ แต่มองว่าความรักที่มันเป็นปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณไม่รักกันนะคะ แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของ การเงินแล้วก็เรื่องของอาชีพต่างๆเนี่ยที่มาเรียกได้ว่าแบบน่าจะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็การงานเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักของคุณนะคะ แต่มองว่าความรักครั้งนี้น่ะถ้าปัญหาเนี่ยมันน่าจะอยู่เรื่องของการเงินหลายๆคู่ที่ตันเจอนะ ก็คือรักกันมากแต่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะหลายคู่ทำให้แบบหย่าร้างกันได้เหมือนกันนะถ้าถามว่าความรักยังมีอยู่ไหม ความรักณเวลานี้เนาะ ยังมีอยู่ไหม Queen of Wands ขึ้นมา แต่มองว่าจริงๆยังรักกันอยู่นะ Ace of Cups ค่ะ Judgment แต่มองว่านะ ความรักของคุณยังคงอยู่ค่ะ ถ้าถามอะว่าแบบ รักของเราจบไหมแต่คิดว่ายังไม่จบนะแล้วแก้ไขยังไง มันน่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่าเนาะปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Queen of Wands มันบ่งบอกว่าจริงๆเราอะต้องแบบวางแผนนะว่าแบบชีวิตเราจะไปในทิศทางไหน อย่าปล่อยแบบปัญหาให้มันแบบเข้ามาแล้วแบบเราไม่แก้ไขก็ไม่ใช่นะคะ ถามว่า กลับมาคุยกันดีๆได้ไหมคะ The High Priestess ค่ะ หยิบยื่นกันได้ค่ะ คุยเปิดใจคุยกันนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ว่าถ้าปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหามันคือการเงินอะก็หาช่องทางในการทำเงินเพิ่มเติมค่ะ แต่มองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแยกกันนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ บางคนแบบทะเลาะกันอาจจะเป็นทะเลาะกันเรื่องการเงินค่ะนะคะKing of Cups ขึ้นมานะคะ แต่มองว่า ยังไงก็รักกันน่ะ ยังไงก็มีแบบจุดที่ยังรักกันยังเชื่อมโยงกันได้นะคะ ไม่จบกันนะ ปัญหาน่าจะจบมากกว่า 10 ดาบขึ้นมานะคะ แต่มองว่า คุณต้องเคลียร์ปัญหามากกว่านะคะ มันน่าจะมาจากการที่9ถ้วยเนี่ย ปัญหาของคุณมันน่าจะเป็นการที่แบบคุณอยากใช้จ่ายแบบ เกินตัวหรือว่าใช้จ่ายค่อนข้างแบบสบายมือนึกออกไหมบางคนนะคะเราเหมือนกับว่าเรื่องการเงินมันมีปัญหาแล้วมาเอฟเฟกต์กับความรักเวลาเงินมันไม่พอใช้หรืออะไรเงี้ยบางคนก็จะแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะแต่มองว่าถ้าแก้ไขคุณต้องเคลียร์เรื่องปัญหาให้มันจบจริงๆนะคะอาจจะต้องกลับมาคุยเรื่องพฤติกรรมอะค่ะบางทีเราอาจจะกินอาจจะดื่มอะไรกันเยอะเกินไปนะคะสำหรับคนที่ได้ไพ่กองนี้นะแล้วถามว่าปัญหาการเงินหรือว่าการงานของคุณนะคะมันจะ3 เดือนเนาะตันให้แบบ เดือนนึงจะกลับมาเคลียร์กันได้ไหมเนาะจะกลับมาเคลียร์กันเมื่อไหร่ได้นะคะ อันนี้ไม่จบหรอก ไม่ถึง ค่อยๆค่ะปัญหามันมีแบบความเรื้อรังอะนึกออกไหมทีนี้7ไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกว่าปัญหาเนี่ยมันมีมารอบด้านแต่ว่าคุณอาจจะต้องค่อยๆเคลียร์ปัญหานะถามว่าไงได้บ้างความวิตกกังวลนะคะบางทีเวลาคนเราอะ The Moon มันบ่งบอกถึงการวิตกกังวลนะถ้าเราแบบว่ามีอะไรที่สถานะไม่ค่อยเคลียร์จริงๆนะมองว่าถ้าแบบปัญหาการเงินแล้วก็การงานของคุณนะมันเป็นปัญหามากระทบกับความรักแต่แนะนำให้คุณลองทำแบบแผนการเงินดูนะคะแต่มองว่าแบบพอคุณรักกันน่ะแล้วคุณก็มีเยื่อใยจริงๆคุณจับมือกันไปต่อได้ค่ะบางครั้งเวลาที่คุณที่คนรักของคุณหรือว่าคุณหรือคนรักของคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย บางคนหลายคนไม่ยอมหันหน้ามาคุยกันนะคะแต่มองว่าถ้าคุณนะคะ คุณรักกันอยู่แล้วคุณไม่ปล่อยให้มันจบหรอกถ้าคุณจะทะเลาะกันเรื่องแบบว่าเรื่องปัญหาของความรักอะมันมาจากในส่วนของ finance นึกออกไหมเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานของคุณบางทีตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยอย่างช่วงนี้การงานการเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือคนรักของคุณอาจจะมีปัญหาแต่ความรักของคุณยังมีนะคะบางครั้งเวลาคนที่เขาเรียกว่าแบบเหมือนรับภาระเงี้ยหลายคนอ่ะเป็นอารมณ์แบบว่า มีปัญหาแล้วไม่คุยอมคุยกับแฟนนึกออกไหมคะแล้วทำให้เราเข้าใจผิดหรือว่าผู้ชายหลายคนก็จะไม่ได้บอกแฟนอะว่าตัวเองมีปัญหาอะไรแต่พอเวลาแบบ มีปัญหาที่ทำงานเนี่ยก็จะมาลงกับคนรักอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าจบปัญหาได้นะแต่ว่าจะต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราแค่นั้นเองเราอาจจะกินดื่มมากเกินไปเนาะบางทีเหมือนแบบปีนี้มันเหมือนเศรษฐกิจมันไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความเครียดวิตกกังวลถามว่ามันแก้ได้ไหมแก้ได้ขอให้คุณน่ะ คือการความเครียดเนี่ยนะมันก็มีข้อดีมันทำให้คุณมาจัดระเบียบความแบบการเงินของคุณได้เหมือนกันนะการเงินการงานของคุณได้คุณมีความเครียดวิตกกังวลไม่แปลกค่ะช่วงนี้ทุกคนก็ค่อนข้างเครียดอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะกลับมาโอเคกัน เดือนนี้ยังแต่มองว่าเดือนนี้ยังมีความวิตกกังวลนะเวลาคนที่แบบมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินเนี่ยบางทีมันอารมณ์เสียนะ เดือนหน้านะมันก็จะต้องประหยัดคุณจะต้อง ประหยัดมากขึ้นแล้วก็อีกเดือนนึง work ขึ้นไหมปัญหาน่าจะจบใน3เดือนนะคะแต่มองว่า3เดือนนี้น่าจะจบละแล้วก็เมษา ลังเลสงสัยอยู่นะตอนคิดว่าแบบประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยปัญหามันยังอยู่อะค่ะถามว่า เคลียร์ปัญหาได้ดีขึ้นแต่ถามว่าจะจบปัญหาเลยอะ มันเหมือนเป็นการแต่มองว่ามันเป็นเรื่องของการเงินอะแล้วคุณทำให้คุณลังเลสงสัยนะคะแต่มองว่าแบบคือถึงแบบปัญหาคุณเคลียร์ปัญหาได้คุณประหยัดก่อนนะแล้วก็เคลียร์ปัญหาได้อะแต่คุณก็ยังจะไม่ค่อยกล้าใช้เงินกันอยู่นะคะสำหรับปีนี้แต่ว่ามองว่าจับมือกันไปแน่นๆค่ะถ้าถามว่าไปต่อกันได้ไหมยังไงได้นะ แต่มองว่าไพ่ต้อง บอกว่าให้คุณPage of Pentacles ค่ะคุณน่าจะลองหาวิธีการลงทุนใหม่ๆลองเปิดใจคุยกันค่ะช่องทางการทำเงินเหมือนเดิมเนี่ยณเวลานี้เนาะมันอาจจะทำให้เงินของคุณน่ะไม่ค่อยพอใช้นะคะแต่ตาลมองว่าคุณน่าจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะอย่างบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเรียนรู้หาทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มให้กับว่าความรักของคุณมันดีขึ้นเพราะปัญหาจริงๆของคุณไม่ใช่ความรักค่ะปัญหาของคุณจริงๆเนี่ยคือการเงินตาลมองว่าความรักของคุณน่ะที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะมันก็คือเรื่องของการเงินมาเอฟเฟกกับเรื่องของความรักของคุณนะคะอย่าให้การเงินมาเป็นแบบปัญหาจนทำให้คุณเครียดไปหมดนะคะตอนมองว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1อ่ะคุณสามารถจับมือกันไปแน่นๆแล้วก็ อยู่ร่วมกันได้นะคะ ก็คำทำนายของกองที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครได้กองที่1ก็เขียนคอมเมนต์บอกกันนะคะแล้วก็อยากได้ topic อะไรบอกพี่ลูกตาลไว้ได้นะคะสุดท้ายอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะศรัทธาในความดีขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสินเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่แรกนะคะ attraction ค่ะ you attract romantic love นะคะ by enjoy this moment fully นะคะ จะต้องสร้างแรงดึงดูดนะ อันที่2ค่ะ this situation involves marriage นะคะ ก็คือแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ extend your light heart energy to other นะคะ flirt นะคะ คือจะต้องสร้างแรงดึงดูดอะมากกว่านี้เนาะแต่มองว่าคือรักอันนี้ไม่ยังไม่น่าคุณยังไม่น่ายอมแพ้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ น่าจะแบบสร้างความแรงดึงดูดให้กับแฟนหรือคนรักของคุณนะ ถามว่าจบกันจริงไหม จบกันจริงไหม คิดว่ายังไม่น่าจบนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วอ่ะ น่าจะแบบ flirt กันมากกว่า จริงๆปัญหามันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ดีกว่าเนาะ ปัญหาของคุณจริงๆคืออะไรคะ โอ้เด้งออกมานะ 3เหรียญนะ The Empress นะคะ ก็อีกอันหนึ่งเป็น 8 เหรียญนะคะ จริงๆปัญหาของคุณเนี่ย ถ้ามองว่าเป็นถามว่าปัญหาคืออะไร 3เหรียญมันบ่งบอกถึงการ present 3เหรียญมันบ่งบอกถึงการ present นะคะ แต่มองว่า เขาอาจจะมาอย่างแบบไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ไหม หรือว่าปัญหาจริงๆของคุณเนี่ยมันก็คือความแบบ ความที่เราต้องการนะให้แบบเห็นความแบบเป็นเมียเป็นแม่อะไรเงี้ยความเป็นเมียเป็นแม่อะไรเงี้ย บางทีการเป็นแม่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม บางทีเวลาบางคนนะคะ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตันมองว่าคุณเองอาจจะโฟกัสที่ลูก จนที่แบบเหมือนกับว่าเป็นราชินีฉันมั่นใจอะ ความมั่นใจของคุณมันทำให้ เป็นปัญหาก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น8เหรียญ มันบ่งบอกว่า คุณน่าจะอยู่กันมานานแล้วอะ นึกออกไหม คุณน่าจะเป็นคนรักมานาน คุณมั่นใจในความรักของคุณมากๆนะคะ จริงๆถ้า8เหรียญมันบ่งบอกถึงการเก็บเงินแต่งงานก็ได้นะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะ แต่มองว่าจริงๆปัญหาของคุณอะคือความเคยชิน บางคนคุณอาจจะแต่งงานกันมาแล้ว หรือบางคนคุณอาจจะ วางแผนที่จะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะ แล้วถามว่า ปัญหามัน ตันคิดว่ารักไม่จบนะ รักของเราไม่จบ ถ้าแบบทะเลาะกันก็จะแบบกลับมา flirt กันน่ะ นึกออกไหม กลับมาอ่อยกันอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะโอเคขึ้นนะคะ แต่ถามว่าปัญหาเนี่ยจริงๆบางทีเราเห็นว่า เห็นความรักของเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการ present ตัวเองนะคะ ผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองนะ ถึงแบบว่าอันเนี้ยคือเหมือนกับเราอาจจะมีแผนแต่งงานหรือว่ามีแผนที่แบบ หรือบางคนอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนกับคุณลืมดูแลตัวเองหรือเปล่า คุณไปโฟกัสที่แบบ ที่ลูก หรือว่าเป็นการที่แบบมั่นใจว่าเราแบบยังไงเราก็ที่หนึ่งอะ บางที attraction ก็คือเหมือนกับสร้างแรงดึงดูดอะ การสร้างแรงดึงดูดของคุณมันยังน้อยไปนะคะ ถามว่าแก้ยังไงดีกว่าเนาะ The Magician นะคะ Devil นะคะ แล้วก็เป็น 6 ถ้วยนะคะ แต่มองว่างานนี้ จะต้องใช้เสน่ห์เร่กลนิดนึงนะคะทุกคน <laughs> The Magician นะคะ มันบ่งบอกถึงว่าคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าคนรักของคุณน่ะ คุณไปทางไหนหรอคนรักของคุณมันจะแบบ อาการมันจะดีขึ้นได้นะคะ Devil ขึ้นมาปกติเนี่ย ถ้าเป็นแบบ ทั่วไปนะ เปิดมาใบแรกนะ แต่จะบอกว่ามันไม่ดี แต่ถ้ามันบอกว่าวิธีการแก้เนี้ย Devil มันบ่งบอกถึงความลุ่มหลง คุณอาจจะต้องกลับไปคิดอะค่ะว่าคุณทำยังไงแล้วแบบคนรักของคุณจะหลงคุณหัวปักหัวปั๊มเนาะ ในอีกมุมนึงเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการใช้เซ็กเข้ามาช่วยก็ได้ค่ะ คุณอาจจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องเซ็ก อาจจะต้องแบบ แต่งตัวให้แบบเซ็กซี่มากขึ้น อาจจะต้องแบบใช้ชุดนอนไม่ได้นอนอย่างเงี้ย นึกออกไหม อันเนี้ยอาจจะเป็นท่าทางแก้นะ อาจจะใช้ความเซ็กซี่เข้ามา อาจจะใช้เรื่องเซ็กเข้ามาที่แบบช่วยความรักของคุณดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น6ถ้วยค่ะ อาจจะย้อนรำลึกถึงวันเก่าๆของคุณนะคะ หรือว่าไปฮันนีมูนที่เก่าก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ โอกาสแบบมัดใจแฟนก็มานะ แล้วถามว่า นานไหมคะจะคุยกันเดือนเดียว work ไหม เดือนเดียว อุ้ยขอโทษค่ะ เดือนเดียวก็กลับมาแล้วแหละ แต่ว่าต้องค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆเคลียร์ปัญหานะ ยังไงคุณก็มีความเป็นครอบครัวนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะ จริงๆแบบถามว่ารักอะ เรามองว่าอันเนี้ยไม่จบนะ เอาง่ายๆคือจบกันไหม ไม่คิดว่าไม่จบ แต่ว่าคุณอาจจะแบบเหมือนละเลยความรู้สึกละเลยการ present ตัว คุณจะต้องใช้ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะแก้ยังไง แล้วสุดท้ายมันจะแก้ไขได้นะคะ ไม่จบนะคะสำหรับรักครั้งนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครได้ไพ่กองที่2ก็อย่าลืมที่จะแบบ อย่าลืมที่จะดูแลคนรัก แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ รักใครก็ได้ อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สีเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบกองที่3นะคะ เรามาดูหน้าไพ่เลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรก Unrequited Love นะคะ There's not enough attraction or chemistry นะคะ to keep this relation going เนาะ อาจจะความรักจางๆแล้วหรือเปล่าคะ <laughs> นึกออกไหม ความรักของคุณออกจะไปแนวจางๆแล้วนะ อีกอันนึงขึ้นมานะคะ เป็น Let your friends help you นะคะ Ask Ask for and accept support from others ค่ะ ถ้าอยากให้รัก ยังกลับมานะ แต่มองว่าต้องให้คนอื่นคอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะขึ้นมาเป็น heart to heart conversation ค่ะ honestly discuss feeling to each other แต่มองว่าคุณจะต้องเปิดใจรับนะคะว่า ฟังกันด้วยหัวใจนะคะ บางครั้งบางคนเนี่ยอยู่กับความรักแล้วก็อยู่กันด้วยเหตุผลอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ความรักของคุณมัน จืดจางกันไปได้นะสำหรับไพ่กองที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า จบจริงหรือเปล่านะคะ ไปต่อได้ไหมเนาะ ความรักอันเนี้ยจะกลับมาดีได้ไหมดีกว่าเนาะทันมองว่ามันแบบปัญหาเอาอย่างนี้ดีกว่า ปัญหาของคุณคืออะไรก่อน ปัญหาของคุณจริงๆกับเขาอ่ะปัญหาคุณกับเขาจริงๆคืออะไร ความนิ่งอ่ะ ความอยู่กับตัวเอง ความแบบ ปัญหา คู่นี้มีปัญหาจริง นะคะ คู่นี้มีปัญหาจริงอ่ะ สี่ดาบขึ้นมามันเป็นการเหมือนมีความจืดจางอ่ะ ความรักของคุณแบบห่างเหินอย่างเงี้ย หรือว่าตัวของ6ดาบ แล้วก็ตัวของ5ถ้วย มันบ่งบอกถึงกับความเศร้าอ่ะ ความเศร้า ความแบบ คือมันเหมือนอาจจะอยู่กันจนนิ่ง จนบางทีแบบ chemistry อ่ะ มันเหมือน unrequited love มันขึ้นมาถูกไหมคะ คือมันเหมือน passion มันหมดอ่ะ มันหมด passion ต่อกันอ่ะ เราทำให้คุณแบบยิ่งอยู่ยิ่งเศร้าอ่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะ ถามว่าแบบจบ สถานการณ์ของคุณมันคือความหมองเศร้า ความแบบความมึนตึงต่อกัน หรือว่าบางคนแบบ เหมือนห่างเหินอะแต่มองว่าแบบจริงๆ6ดาบมันมีปัญหาอุปสรรคอยู่ แต่จริงๆคุณก็ค่อยๆแก้ได้ แล้วภาวะของคุณอะความรักทำให้คุณเศร้าอะเศร้าเกินกว่าความเป็นจริงนะคะ แต่มองว่าปัญหาของคุณอะคือความเงียบ ความไม่หันหน้ามาคุยกันแหละ เพราะว่าสุดท้ายมันขึ้นมา heart to heart conversation ถูกไหม ถามว่ามีโอกาส พัฒนาไหมคะ แก้ไขได้ไหม ต้องแก้ไขยังไง แก้ไขได้นะ Strange อันหนึ่งเป็น8เหรียญ จริงๆ อันนี้แก้ไขได้ อย่างที่บอกว่าไพ่นะคะ ใบที่2เนี่ยมันบ่งบอกว่า let your friends help you ใช่ไหม ก็ต้องหันหน้าหาคนที่มาประสานกันนะคะ แต่มองว่ารักครั้งนี้ก็ ไม่จบนะ แต่มองว่าไม่จบ มันสามารถที่จะกลับมาได้ถ้าคุณต้องการนะคะ 6 ไม้เท้า Strength แล้วก็อีกอันนึงเป็น 8 เหรียญเนี่ย แต่มองว่าคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าปัญหาคุณมีปัญญา คุณมีความคิดที่ดี แล้วก็มีสติ มีปัญญา คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ คุณสามารถที่จะ กลับมาเป็นผู้นำคุณเองอาจจะต้องกลับมาเป็นคนนำอ่ะ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่วางแผนว่าแบบว่าคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าคนรักของคุณคุณจะเอากลับมายังไงได้นะถ้าถามอะว่าแบบจบไหมต้องคิดว่าไม่จบคุณสามารถแก้ไขได้ถ้าคุณอยากแก้นะคะแต่ด้วยความว่า บางทีอะค่ะตัว8เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าบางทีคุณเองอะคิดว่ามันเหมือนแบบเป็นรูทีนเป็นชีวิตประจำวันในมุมที่เป็นปัญหานะแต่มองว่าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณก็ไม่ยอมคุยกันอะ สุดท้ายมันขึ้น heart to heart conversation ถ้าปรับปรุงหันหน้ามาคุยกันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกๆมันอาจจะเขินๆนะ มันเหมือนเรา แบบมันกังวลอะคือคุณยังมีความกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้5เหรียญมันบ่งบอกว่าคุณอาจจะรู้สึก ที่แบบวิธีการที่การหันมาหน้ามาคุยกันเนี่ยคุณอาจจะมองว่า เฮ้ยทำไมเราจะต้องเป็นคนง้อนึกออกไหมทำไมเราจะต้องเป็นคนง้อแต่ถามว่าง้อแล้วดีไหมง้อแล้วดีการขยับขยายเป็นทิศทางที่ดีแต่ตัวคุณเอง ขึ้น The Moon เนาะแต่มองว่าความเครียดความวิตกกังวลยังอยู่กับคุณอยู่ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในไพ่กองนี้นะถามว่าแล้วเขาจริงๆเรารู้สึกยังไง เขายังรักเราไหม Ace of Cups The Fool เขารักแล้วก็ผูกพันกับคุณนะคะมันอาจจะแบบมันมีความแบบรักกันอยู่มีความเป็นอิสระแต่คือเขาอาจจะต้องการความเป็นอิสระมากกว่านี้ก็ได้นะแล้วก็ Judgment ขึ้นมาแต่มองว่ายังไงคุณก็ไม่เลิกกันหรอกยังไงก็ยังอยู่กันต่อไปแต่ว่าคุณจะใช้ชีวิตยังไงนะคะปัญหาทุกปัญหาค่ะมันมีทางแก้ไขอยู่แล้วนะคะขอให้คุณตั้งสตินะคะแล้วก็อันนี้เป็นไพ่ Judgment Judgment มันบอกว่า ทำยังไงได้อย่างนั้นค่ะถ้าคุณจะไปคุณไปได้คุณจะอยู่คุณอยู่ได้คุณต้องรู้ค่ะว่าแบบแต่มองว่าคุณรู้อยู่แล้วอะคุณว่าคุณจะคุยกับคนรักของคุณยังไงลองเปิดใจคุยกันค่ะปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะแล้วถามว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป นะคะ แก้ไขแล้วนะ ถามว่าเป็นยังไงต่อไปบางคู่อาจจะมีการห่างกันสักพักก็ได้นะ8ถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าบางทีคุณกับเขาอาจจะต้องแยกกันแป๊บนึงนะคะแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองคุณควรจะกลับมาดูแลตัวเองแล้วความรักของคุณจะอยู่ต่อได้นะแต่มองว่าคุณจะห่างกันไปสักพักเพื่อตั้งสติแล้วทบทวนปัญหาทุกปัญหาค่ะคุณอาจจะต้องบางทีอยู่ด้วยกันจนเขาเรียกอะไรนะอยู่ด้วยกันจนเคยชินแต่มองรู้สึกว่าปรับไพ่ของคนที่เลือกกองที่3อ่ะมันเป็นการเหมือนอยู่กันมานานจนเคยชินจนแบบ passion ต่างๆมันดูแบบหมดไปหรือว่าแบบเราอาจจะลืมดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ คนที่เลือกไพ่กองที่3ตันมองว่าคุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ความรักของคุณจะกลับมาได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ารักใครก็รักได้แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ